เกษตรจังหวัดราชบุรี จัดโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์พระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ในหัวข้อเรื่อง การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2558 ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หมู่ที่ 10 บ้านหนองศาลา ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายพิพัฒน์ เอกภาพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้ไปเป็นประธานเปิดโครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ในหัวข้อเรื่อง การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน โดยมีนายบำรุง สันสว่าง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 2 จังหวัดราชบุรี กล่าวรายงาน และนายอำนาจ แย้มศิริ นายอำเภอโพธาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีกล่าวต้อนรับ โดยทางกรมส่งเสริมเกษตรได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพหลัก ในการจัดงานโครงการเทิดพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ในหัวข้อเรื่อง การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ในช่วงเดือนธันวาคม 2557 ถึงเดือนธันวาคม 2558 ซึ่งในเดือนมกราคม 2558 นั้น กรมส่งเสริมการเกษตรได้กำหนดจัดงานเปิดตัวโครงการระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2558 มีจำนวน 9.9 เขตทั่วประเทศ ซึ่งหนึ่งในจุดหลักของภาคตะวันตกนั้น ณ ศูนย์การเรียนรู้ประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรพืชผัก หมู่ที่ 10 บ้านหนองศาลา ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งจะได้จัดกิจกรรม 3 กิจกรรม ได้แก่ เรื่องการเสวนาการใช้น้ำในการปลูกผักอย่างรู้คุณค่า การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และสถานีเรียนรู้ ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงมีพระกรุณาธิคุณแก่วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนมาจนถึงปัจจุบัน มีผู้เข้าร่วมเป็นเกษตรกรในพื้นที่ 200 คน และในอำเภอในจังหวัดอีก 100 คน รวมทั้งสิ้น 300 คนที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้
ประชาชนชาวไทย พระองค์ท่านทรงให้ความสำคัญและตระหนัก น้ำคือชีวิตดังพระดำรัสณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2529 ความตอนหนึ่งว่า หลักสำคัญว่า ต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
ขอเสียงปรบมือจากท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับนี่คือเราร่วมกันจัดงานแบบนี้มานะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับนี่คือ การใช้น้ำอย่างมีคุณค่านะครับ
ที่เป็นโครงการที่จะตำบลละล้านอ่ะ
ครับ
เกี่ยวกับการปรับศัตรูพืชอ่ะไม่หนาแน่นมากใช่ไหม
ระบบสปริงเกอร์เนี่ย แต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงครับผม ระยะความห่างไกล ของแต่ละหัวแต่ละแบบของหัวสปริงเกอร์ครับผม หัวแรกก็คือแบบน้ำหยดนะครับผมแบบน้ำหยด มันจะเห็นหัวชัดเจนนะครับ นี่คือหัวน้ำหยดนะครับผมเนี่ย หัวน้ำหยด แล้วก็มามินิสปริงเกอร์
ได้แล้วนะพี่
นะครับผมมินิสปริงเกอร์
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
และอันนี้แบบเจ็ตแบบเจ็ตนี่ส่วนมากจะให้ตามทรงพุ่มของไม้ผลนะครับผมไม้ผลพวกมะม่วงทุเรียน ส้มโอพวกนี้นะครับผมจะใช้ระบบเจ็ตพืชไร่ก็จะใช้ส่วนมากจะใช้แบบ สปริงเกอร์ครับผมเพราะว่า มันจะให้ระยะการ ส่งน้ำที่ไกล มากกว่า 10 เมตรขึ้นไปต้องใช้สปริงเกอร์ทั้งหมด อย่างไร่ข้าวโพด
โครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับสาเหตุอะไรครับ
ครับโครงการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ากระทรวงเกษตรเห็นว่าใน ปี 58 57/58 เนี่ย ปริมาณน้ำใน เขื่อนต่างๆทั่วประเทศเนี่ยจะมีปัญหานั่นก็คือวิกฤตไม่สามารถที่จะไปนำไปใช้ในด้านการเกษตรโดยเฉพาะในเรื่องของการปลูกข้าวได้ นะครับฉะนั้นในเขตภาคตะวันตกของเราเนี่ย ที่มีเขื่อนใหญ่ๆอยู่ที่กาญจนบุรี2เขื่อนใหญ่เนี่ย ปัจจุบันนี้มีน้ำอยู่ประมาณ 40% เท่านั้น ในน้ำ 40% เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ในการ เลี้ยงคลองหรือใช้อุปโภคบริโภค แต่ด้านการเกษตรมีปัญหามากนั่นก็คือเราหรือทุกจังหวัดในเขตลุ่มน้ำ แม่กลองหรือลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยรณรงค์ลดการปลูกข้าวหรือไม่มีการปลูกข้าวนะครับนี่ประเด็นที่หนึ่ง ฉะนั้นที่ผ่านมาทั้งหมดตามนโยบายของรัฐบาลหรือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรร่วมกันบอกว่า ในพื้นที่ไหนที่ประกาศไว้แล้วถ้ามีการปลูกข้าวเกิดขึ้นและมีภัยพิบัติเกิดขึ้นคือแล้ง จะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับคืออยู่ในดุลพินิจของจังหวัดและของกรมของกระทรวงว่าไปนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของการใช้น้ำดังกล่าวก็มีส่วนหนึ่งที่เกษตรกรต้องนำไปใช้ในเรื่องพืชผลการเกษตรพืชยืนต้นก็ดีแล้วก็พืชผักสวนครัว ปัจจุบันดังกล่าวนี้มีการรณรงค์การปลูกพืชในฤดูแล้งก็คือในเรื่องของถั่วเขียวในพื้นที่ของเขตภาคตะวันตกและทุกภาคส่วนโดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยาด้วยนะครับนั่นก็คือพืชอายุสั้นในเรื่องพืชตระกูลถั่ว 3ก็คือเรามีรณรงค์นะครับในเรื่องของการใช้น้ำอย่างมีคุณค่าคือวันนี้นะฮะที่เราจัดงานวันนี้ ถือว่าเป็นคิกออฟของเขตภาคตะวันตกเรากรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย ให้แต่ละเขตช่วยรณรงค์ตระหนักถึงน้ำนะครับนั่นก็คือให้จัดทุกเขตเขตละ1จุด เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเขตภาคตะวันตกเราหรือเขต2ซึ่งมี8จังหวัดก็ใช้น้ำชลประทานเช่นเดียวกันเกือบทั้งหมด และลุ่มเจ้าพระยาบางส่วน ฉะนั้นวันนี้เราถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราเปิดตัวเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรก็ดีเกษตรจังหวัดทุกจังหวัดที่มาในวันนี้ ไปขยายผลต่อนั่นก็คือนำองค์ความรู้ต่างๆที่ได้รับวันนี้ทั้งหมดนะครับนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองโดยมีการ ให้น้ำแบบประหยัดที่สุดแต่โดยระบบสปริงเกอร์ก็ดีหรือระบบการให้น้ำโดยทางเรือไอ้ตรงนี้ก็มีบางส่วนนะครับแต่ส่วนมากของเราจะเน้นในเรื่องของระบบสปริงเกอร์เพราะว่าระบบสปริงเกอร์ในการให้น้ำนี่เราต้องดูปริมาณความชื้นต่างๆในดินและการใช้น้ำต่างๆให้คุ้มค่ามากที่สุดณที่นี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีของสื่อมวลชนด้วยนะครับว่า พื้นที่ดังกล่าวนี้เราใช้น้ำที่เน่าเสียนะฮะพื้นที่ที่น้ำมาจาก ปศุสัตว์นะครับไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เราก็มา reuse ใหม่นำไปใช้ประโยชน์ก็คือผ่านกระบวนการเหมือน ในหลวงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสไว้นะครับว่าการนำน้ำที่เสียไปใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรนั้นจะเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงนะครับ โดยมีคำแนะนำพระองค์ท่านได้ตรัสไว้ในเรื่องของการใช้ ผักตบชวาก็ดีพืชต่างๆก็ดีกรองก่อนและนำไปใช้ประโยชน์ที่นี่เราได้ทำแนวทางนั้นมาโดยตลอดปัจจุบันจะเห็นว่าน้ำต่างๆที่นำมาใช้ในพื้นที่นี้ เป็นน้ำที่มาจากปศุสัตว์นะครับก็เข้าปศุสัตว์เช่นเดียวกันแล้วก็ผ่านกระบวนการต่างๆตามพระองค์ท่านได้จัดไว้แล้วก็มาใช้ในพืชผลและสามารถ เลี้ยงปลาได้นี่คือตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่ว่าทำไมเราจะรู้ว่าน้ำไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะน้ำส่วนต่างๆนี้ถ้า คุณภาพของน้ำไม่ดีการเลี้ยงปลาก็ไม่สามารถที่จะโตหรือว่ายืนมีชีวิตอยู่ได้วันนี้เราประจักษ์ชัดแล้วว่าหมู่ที่ 10 ของห้วยสลานี้นะครับของบ้านสิงห์นี้เป็นตำบลหนึ่งหรือจุดหนึ่งที่สามารถที่จะนำน้ำที่ไร้ประโยชน์แล้วมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเกิดประโยชน์ไม่เกิดเปล่า กับมีวิธีการใช้อย่างน้ำอย่างประหยัดเห็นได้ว่าวิธีการต่างๆนี้เราไม่ใช้น้ำหยงฟุ่มเฟือยเลยนะฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะรณรงค์การใช้น้ำแบบประหยัดและรู้คุณค่ามากที่สุดสุดท้ายในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเช่นเดียวกันนะครับมีอีกหนึ่งโครงการที่ในฤดูแล้งนี้นะครับ พืชผลการเกษตรหรือการทำนาไม่มีอยู่แล้วนะครับเกษตรกรส่วนเกือบ100%ให้ความร่วมมือหรือการปลูกข้าวน้อยลงมากนะฮะพื้นที่ภาพรวมทั้งภาคตะวันตกมีไม่มีกี่หมื่นไร่นะที่ปลูกแต่ก็ใช้น้ำจากน้ำบาดาลนะน้ำที่เก็บกักไว้ใช้ฉะนั้นปัญหาต่างๆไม่มี ส่วนที่รัฐบาลมองเห็นก็คือในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ นะที่มีอยู่ทุกอำเภอในศูนย์เรียนรู้นี้จะมีการเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ต่างๆตามอัตภาพหรือความเหมาะสมในพื้นที่นั้นๆแต่ส่วนหนึ่งที่ยังขาดไปก็คือ วิชาการหลักการเรื่องการใช้น้ำอย่างมีคุณค่าวันนี้ศูนย์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีก็ดีหรือผู้นำของจังหวัดต่างๆในเขตภาคตะวันตกหรือจุดต่างๆที่มีการเปิดคิกออฟหรือว่าจัดงานลักษณะนี้เกิดขึ้นจะต้องนำองค์ความรู้ตรงนี้นำไปใช้ในพื้นที่ของตนเองขยายผลตำบลละไม่น้อยกว่า100รายนี่ก็คือส่วนที่เรามีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องและมาตลอดไปและจะไม่สิ้นสุดแค่นี้เราจะมีในเรื่องของกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องครับผม
ขออนุญาตให้สรุปคร่าวๆนิดหนึ่งได้ไหมครับว่า วิธีการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเนี่ยเกษตรกรควร ทำอย่างไรบ้างยกตัวอย่างให้หน่อยว่ามีควรทำยังไง
ครับการใช้น้ำอย่างมีคุณค่านะครับเห็นได้ว่าที่ผ่านมายกตัวอย่างของนาข้าวเนี่ย เราเห็นน้ำมาเราก็เปิดน้ำเข้าไป 15% 15 เซน 20 เซนหรือ 30 เซนแล้วก็ปล่อยน้ำรั่วไหลจากคูคลองต่างๆก็ไม่ได้สนใจได้ดูแล เห็นได้ว่าในเรื่องดังกล่าวนี้ทางชลประทานนะครับก็มีการตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อดูแลคูคลองนะครับไม่ให้รั่วไหล และใช้เพื่อการเกษตรอย่างคุ้มค่านั่นก็คือ การปล่อยน้ำอย่างมีช่วงเวลาระยะเวลาในแต่ละโซนในแต่ละพื้นที่เราไม่ปล่อยแบบสมัยก่อนที่ปล่อยแบบฝัดเวปล่อยท่วมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่การใช้น้ำที่มีคุณค่านะครับสองวิธีการให้น้ำก็เช่นเดียวกัน พืชผลการเกษตรใดๆก็ตามนะครับถ้ามีวิธีการให้น้ำที่ถูกต้องและดูพืชนะฮะดูพืชเป็นหลักก็คือถ้าพืชนั้นไม่แสดงอาการขาดน้ำนี่เรายังไม่ให้นะฮะไม่ใช่ว่าวันนี้ให้พรุ่งนี้ให้หรือนี้ให้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนี่ก็คือเป็นส่วนที่สองที่ทำให้การใช้น้ำต่างๆนี้มีคุณค่าทุกหยดทุกเม็ดครับผม
แล้วอย่างในงานเนี่ยครับเกษตรกรที่ได้เดินทางมาดูเนี่ยจะเห็นการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเนี่ยมีฐานอะไรบ้าง
ครับฐานแรกก็เกี่ยวกับเรื่อง reuse นะครับ reuse ตัวนี้คือน้ำเสียที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นำมาใช้ สองก็คือฐานที่สองก็คือระบบการให้น้ำซึ่งเราออกแบบไว้สองรูปแบบคือทางเรือแต่ทางเรือเหตุใดต้องมีทางเรือด้วยทางเรือให้น้ำเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นพื้นที่ที่บอกว่าน้ำคุณภาพน้ำยังไม่ดีพอฉะนั้นการให้น้ำทางเรือนี้ก็คือดึงน้ำขึ้นมาสู่ระบบปั๊มนะครับแล้วก็ให้ไปทาง ระบบพ่นฝอยเติมออกซิเจนให้กับพืชด้วยให้กับน้ำด้วยทำให้น้ำสะอาดสมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้ส่วนหนึ่งก็ระบบเรือให้น้ำเนี่ย เขาจะมีใช้จุลินทรีย์เข้าไปที่ปล่อยลงใต้ท้องเรือเพื่อปรับสภาพน้ำให้ดียิ่งขึ้นเหมาะสมต่อการเลี้ยงปลาด้วยนะครับอันนี้ก็คือระบบทางเรือ ส่วนระบบของสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์นี่ก็เช่นเดียวกันเหตุผลที่ต้องมีสปริงเกอร์ตัวนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าการให้น้ำต่างๆเราบอกว่าใช้น้ำอย่างประหยัดก็สามารถที่ควบคุมดูแลได้เหตุผลที่2ก็คือในเรื่องของระบบสปริงเกอร์นี้เป็นให้น้ำแบบฝอยฉะนั้นการเติมออกซิเจนให้กับพืชก็เช่นเดียวกันหรือน้ำก็เช่นเดียวกันทำให้คุณภาพของน้ำที่ไปใช้ประโยชน์กับพืชนั้นสมบูรณ์แบบเหมือนกับ ฝนใหม่ที่ตกลงมาที่มีไนโตรเจนอยู่ในอากาศและทำให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงนี่ก็เป็นตัวช่วยอีกด้านหนึ่งครับ
ครับ ขอบคุณ